สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล 3/2 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูรุ้งในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ในสัปดาห์ที่ 36 นะคะ ในภาคเรียนที่ 2 แล้วนะคะ ในหน่วยการสื่อสารไร้พรมแดนนะคะ หน่วยการสื่อสารไร้พรมแดนสัปดาห์ที่ 36 นะคะ สาระการเรียนรู้ย่อยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยความหมายและความสำคัญของการสื่อสาร การเลือกใช้อุปกรณ์สำหรับการสื่อสาร มารยาทในการใช้เครื่องมือสื่อสาร ประโยชน์และโทษของการใช้เครื่องมือสื่อสาร และความแตกต่างในการสื่อสารจากการใช้อุปกรณ์ชนิดต่างๆนะคะ ความหมายและความสำคัญของการสื่อสารนะคะ ความหมายนะคะ และก็ความสำคัญของการสื่อสารก็คือนะคะ การสื่อสารหรือว่าการติดต่อสื่อสาร เป็นการติดต่อระหว่างบุคคลหนึ่งไปยังอีกบุคคลหนึ่ง โดยใช้วิธีการถ่ายทอดข่าวสาร ข้อมูล ความรู้ ประสบการณ์ ความรู้สึก ความคิดเห็น และความต้องการนะคะ การสื่อสารจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ต้องมีบุคคลตั้งแต่2บุคคลขึ้นไปนะคะ ถึงจะเรียกว่าเป็นการสื่อสารนะคะ ถ้าเป็นการสื่อสารนะคะ ทางเดียวนะคะ หรือว่าเราพูดคนเดียวก็ไม่ใช่การสื่อสารนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการเลือกใช้อุปกรณ์สำหรับการสื่อสารนะคะ อุปกรณ์สำหรับการสื่อสารก็มีหลายชนิดด้วยกันนะคะ เด็กๆก็สามารถเลือกใช้อุปกรณ์สำหรับการสื่อสารให้ตรงกับความต้องการของเรานะคะ การสื่อสารประเภทแรกนะคะ เรียกว่าโทรทัศน์นะคะ โทรทัศน์ก็คือการถ่ายทอดทั้งภาพและเสียงนะคะ ให้เรารับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เป็นประโยชน์นะคะ รวมถึงให้ความสนุกสนานและก็ความบันเทิงให้กับเราด้วยนะคะ โทรทัศน์นะคะ สามารถให้เราได้รับทราบข่าวสารนะคะ อย่างเช่นเด็กๆอาจจะสังเกตได้ว่าที่บ้านนะคะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ อาจจะนั่งดูข่าวใช่ไหมคะ ที่ออกเป็นประจำใช่ไหมคะ หรือว่าเด็กๆก็จะใช้โทรทัศน์ในการดูการ์ตูนนะคะ หรือว่าดูสารคดีต่างๆที่เป็นประโยชน์ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ชนิดที่2นะคะ ก็คือวิทยุนั่นเองนะคะ วิทยุเป็นการถ่ายทอดเฉพาะเสียงไม่มีภาพนะคะ ดังนั้นนะคะ วิทยุก็จะมีประโยชน์นะคะ ในการให้เราได้รับฟังข่าวสารข้อมูลความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นนะคะเราสามารถฟังข่าวจากในวิทยุได้ใช่ไหมคะเด็กๆก็สามารถใช้วิทยุในการฟังเพลงเพื่อความสนุกสนานได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ประเภทที่3นะคะก็คือคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะคอมพิวเตอร์มีประโยชน์หลายด้านนะคะสามารถทำงานได้หลากหลายนะคะให้ประโยชน์กับเราในด้านต่างๆนะคะคอมพิวเตอร์สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะคะทำให้เรานะคะสามารถหาข่าวสารต่างๆที่เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็ใช้ในการติดต่อสื่อสารก็ได้ด้วยนะคะอย่างเช่น การพิมพ์แชทหากันใช่ไหมคะ ในFacebook หรือว่าใน LINE ก็ได้ใช่ไหมคะโดยผ่านแอปพลิเคชัน Facebook หรือว่า LINE ที่เราดาวน์โหลดไว้ในคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็เชื่อมโยงกับอินเทอร์เน็ตหรือว่า Wi-Fi นะคะเราก็สามารถ ติดต่อสื่อสารกันได้แล้วใช่ไหมคะหรือว่าเด็กๆจะใช้คอมพิวเตอร์ในการดู YouTube ก็ได้ด้วยเช่นกันใช่ไหมคะก็ทำให้เราได้รับความสนุกสนานใช่ไหมคะต่อไปนะคะจดหมายนะคะจดหมายเป็นการติดต่อสื่อสารทางข้อความนะคะให้เรานะคะ เมื่อเราต้องการที่จะติดต่อกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะเราต้องการจะส่งข้อความไปให้เขาได้รับรู้ความต้องการหรือว่าความรู้สึกของเรานะคะเราก็สามารถเขียนข้อความนั้นลงในกระดาษนะคะเมื่อเขียนเสร็จเราก็พับใส่ซองนะคะแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่นะคะของผู้ส่งนะคะก็คือตัวเราเองนะคะไว้ตรงมุมด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่ของผู้รับนะคะผู้รับก็คือคนที่เราต้องการจะติดต่อด้วยนะคะลงตรงนี้นะคะ ตรงด้านล่างนะคะแล้วก็ติดสแตมป์นะคะหลังจากนั้นก็นำไปส่งที่ที่ทำการไปรษณีย์ใกล้บ้านเรานะคะเมื่อถึงปลายทางนะคะ บุรุษไปรษณีย์นะคะก็จะนำจดหมายฉบับนี้นะคะส่งไปให้ผู้รับที่เราต้องการจะติดต่อด้วยนะคะเมื่อได้รับแล้วเขาก็จะเปิดซองอ่านข้อความที่เราเขียนถึงนะคะอันนี้เรียกว่าจดหมายนะคะแต่ก็จะใช้เวลาในการติดต่อสื่อสารหลายวันนะคะแล้วแต่ระยะทางด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือมารยาทในการใช้เครื่องมือสื่อสารนะคะมีอะไรบ้างเราไปดูกันนะคะ มารยาทในการใช้เครื่องมือสื่อสารนะคะ ตั้งใจฟังเมื่อมีคนพูดนะคะไม่พูดแซงนะคะขณะที่มีคนพูดใช้ภาษาที่สุภาพไพเราะนะคะไม่พูด หยาบคายนะคะไม่พูดจาที่ไม่เหมาะสมนะคะไม่อ่านจดหมายของผู้อื่นเมื่อเราได้รับจดหมายนะคะที่ไม่ใช่ชื่อของเรานะคะเราก็ไม่ควรที่จะเปิดอ่านก่อนถึงมือผู้รับนะคะ ไม่แอบฟังโทรศัพท์ของผู้อื่นเวลาได้ยินเสียงผู้อื่นคุยโทรศัพท์เราก็ไม่ควรที่จะเข้าไปแอบฟังนะคะไปรับรู้เรื่องราวต่างๆที่เขาคุยกันนะคะทั้งหมดนี้ก็คือมารยาทในการใช้เครื่องมือสื่อสารกันนะคะเด็กๆต่อไปนะคะจะเป็นประโยชน์และโทษของเครื่องมือสื่อสารนะคะประโยชน์และโทษของเครื่องมือสื่อสารมีอะไรบ้างนะคะเครื่องมือสื่อสารจะมีทั้งประโยชน์และโทษนะคะดังนั้นเราก็ต้องใช้ให้ถูกนะคะใช้ตามที่เราต้องการนะคะจะทำให้เกิดประโยชน์มากกว่าโทษใช่ไหมคะ ประโยชน์ของเครื่องมือสื่อสารมีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะก็คือได้รับความสนุกสนานนะคะเด็กๆสามารถดูการ์ตูนดูเพลงดู YouTube นะคะจากเครื่องมือสื่อสารอย่างเช่นโทรทัศน์คอมพิวเตอร์โทรศัพท์เป็นต้นใช่ไหมคะทำให้เราได้รับความสนุกสนาน ต่อไปนะคะก็คือประหยัดเวลา เวลาที่เราต้องการจะสื่อสารกับใครเราก็สามารถใช้เครื่องมือติดต่อสื่อสารได้เลยใช่ไหมคะข้อความนั้นๆก็จะไปส่งถึงผู้รับได้ทันทียกเว้นจดหมายใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะทำให้เราได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆอย่างเช่นการดูข่าวการฟังข่าวจากโทรทัศน์จากวิทยุการดูข่าวจากโทรทัศน์หรือว่าการฟังข่าวจากวิทยุเป็นต้นใช่ไหมคะการค้นคว้าหาความรู้ต่างๆจากอินเทอร์เน็ตในคอมพิวเตอร์ในโทรศัพท์ใช่ไหมคะ ต่อไปเกิดความสะดวกรวดเร็วนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะรับรู้ความต้องการของผู้ส่งนะคะเวลาเราต้องการที่จะให้ผู้รับนะคะต้องการรับรู้ข้อมูลต่างๆจากเรานะคะเราใช้เครื่องมือสื่อสารเป็นตัวกลางในการสื่อสารก็จะทำให้ผู้รับนะคะได้รับรู้ความต้องการของเรานะคะ ต่อไปนะคะ โทษของเครื่องมือสื่อสารนะคะ โทษของเครื่องมือสื่อสารก็คือ 1 ก็คือทำให้เราติดโทรศัพท์ได้ใช่ไหมคะ ถ้าเราดูเป็นเวลานานๆนะคะ ไม่ทำกิจกรรมอื่นเลย ก็จะทำให้เรานะคะติดโทรศัพท์ได้นะคะ และข้อเสียของการติดโทรศัพท์ก็จะทำให้เด็กๆเป็นสมาธิสั้นใช่ไหมคะ สมาธิสั้นก็คือไม่มีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าในใจนะคะก็จะคิดถึงแต่เรื่องที่ใช้โทรศัพท์อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ ต่อไปไม่จริงใจนะคะ แล้วก็ขาดมนุษยสัมพันธ์นะคะ เวลาที่เรานะคะหมกมุ่นอยู่กับเครื่องมือสื่อสารจะทำให้เราเป็นคนที่ขาดมนุษยสัมพันธ์นะคะ ก็คือการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะคะ จะไม่ยอมพูดคุยกับใครเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่เรียกก็จะไม่ได้ยินนะคะ เพราะว่าจิตใจหมกมุ่นอยู่กับโทรศัพท์นะคะ สมาธิก็จะทั้งหมดก็อยู่กับที่โทรศัพท์อย่างเดียวนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือโทษของเครื่องมือสื่อสารนะคะ ต่อไปนะคะ หัวข้อต่อไปก็คือความแตกต่างในการสื่อสารจากการใช้อุปกรณ์ชนิดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งจดหมาย การคุยโทรศัพท์ การส่งอินเทอร์เน็ต หรือการแสดงกิริยาท่าทางต่างๆนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ทางด้านการใช้งาน ระยะเวลานะคะ แล้วก็ความสะดวกต่างๆที่เกิดขึ้นจากการใช้เครื่องมือสื่อสารแต่ละชนิดนะคะ นี่เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆจบไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยการสื่อสารไร้พรมแดนนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ ขอให้เด็กๆทำกิจกรรมตามที่ได้รับไปในใบงานนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์ให้ครูทุกวันด้วยนะคะ เพราะว่าคุณครูจะใช้หลักฐานที่เป็นรูปถ่ายที่เด็กๆถ่ายมานะคะ เช็คกิจกรรมการเข้าเรียนของเด็กๆเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ครูรุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ